สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เบื่อแอดตาหรือยังคะ เบื่อหรือยังอ่ะสำหรับในวันนี้นะคะแอดจะลงแนวทางให้ สอง อี พี นะคะคือ อี พี ที่ สิบห้า และ สิบหก อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบห้า ของงวดประจำวันที่ หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แนวทางนั้นก็จะมีแนวทางของอาจารย์เก้าหมวกขาว ซึ่งได้มา สองสูตรเลย แนวทางของเลขเด่นล่างแอนระเด่นนะคะ แนวทางของอาจารย์ดันพนมไพร แนวทางของเจ๊น้อย แนวทางของเลขติดล่างแอดส้มเปรี้ยวนะคะ แนวทางของเลือดสนั่นเมือง แนวทางอาจารย์เต๋าซึ่งเป็นแนวทางล่างนะคะ แนวทางของอ่าเลขดับแอนระเด่น แล้วก็ปิดท้ายที่เลขดับอาจารย์เก้าหมวกขาว เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากัน เริ่มที่แนวทางของอาจารย์เก้าหมวกขาวซึ่งได้มาสองสูตรนะคะอ่าฝั่งซ้ายมือนั้นนะคะเป็นสูตรแรกนะคะเห็นไหมนี่ แล้วก็ฝั่งขวามือเป็นสูตรที่สองนะคะแคปหน้าจอไปท่านที่รอหรือว่ากำลังตามหาอยู่นะคะแอดลงให้นะคะ มีท่านหนึ่งนะคะได้ขอมาทุกๆงวดเลยนะคะ แต่ว่าช่วงประมาณ สองถึงสาม งวดเนี่ยแอดไม่ได้ลงให้นะคะ คือไม่ได้ข้อมูลมาต้องขออภัยด้วยนะคะ ในงวดนี้ได้มาแล้วนะ <laughs> แคปหน้าจอกันไปนะคะ เดี๋ยวจะไปบอกอีกทีนึงนะคะ ว่าอยู่ใน อี พี ไหน อี พี นี้ อี พี ที่ สิบห้า นะคะ แคปไปนะ ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสอง งวดนี้จะเข้าไหมลุ้นกันนะคะ แคปไปนะ แคปหรือยังคะ ถ้าแคปแล้วก็ขอลุ้นผ่านนะคะลุ้นกัน ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแนวทางของแอนระเด่นนะ ซึ่งเป็นเด่นล่างนะคะงวดที่แล้วนั้นเข้าไหม เข้าที่ระเด่นสามนะคะ ใช่ไหมคะสามนั้นนะคะอยู่ที่หลักสิบล่างนั่นเอง ในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นล่างที่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะลุ้นกันนะคะว่าสี่ตัวนี้จะมาล่างอีกหรือเปล่านะคะ แอนระเด่นเด่นล่างเนาะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ดันพนมไพรนะคะสำหรับในงวดนี้เนี่ยอาจารย์ดันให้มาแนวทางมีอยู่สองฉบับนะฝั่งซ้ายมือนะคะเป็นแนวทางชุดบนล่างนะคะก็จะมี สามหนึ่ง สามสาม สามห้า แปดสอง แปดสาม แล้วก็ แปดห้า นะคะและฉบับที่สองฝั่งขวามือนั้นนะคะก็เป็นชุดเน้นนะคะงวดนี้เลขเด่นบนที่แปดนะคะเน้นที่แปดห้านะคะอ่าแล้วก็ให้แนวทางล่าง เด่นอยู่ที่สามเน้นที่สามห้านะอ่างวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอ่าหรือเปล่านะคะอาจารย์ดันพนมไพรนะคะเจ้านี้ได้ห้องไปให้เป็นบางงวดเนาะอ่าต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของเลขติดล่างแอดส้มเปรี้ยวเพิ่มเติมมานะอ่ะสำหรับในงวดที่แล้วนะคะเจ้านี้ลงให้นะคะเข้าที่เป็นเลขแปดนะคะแปดนั้นอยู่ที่หลักหน่วยล่างในงวดนี้ให้มาติดล่างที่แปด เก้า หนึ่ง แล้วก็สองอ่ะลุ้นกันนะคะว่าสี่ตัวนี้จะมาล่างไหมนะคะแคปหน้าจอไปนะอ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอ่าแอดเจ๊น้อยนะคะซึ่งงวดนี้เนี่ยให้วิ่งบนที่ศูนย์นะคะอ่าสองตัวให้เน้นที่หนึ่งเก้ากับเก้าศูนย์ถ้าไม่ชอบที่เน้นให้วิ่งรูดเอาเลยก็ได้นะคะเจ๊น้อยงวดนี้จะเข้ามาลุ้นกันนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์เต่าซึ่งเป็นแนวทางล่างนั่นเองนะคะ ให้มาในงวดนี้คือเด่นล่างที่สองนะคะ สองตัวนั้นนั้นที่ สองสอง สองสาม และ สองสี่ กันล็อก หนึ่งหนึ่ง นะ เจ้านี้สำหรับในทางล่างงวดที่แล้วนั้นไม่ไม่เข้านะคะ หลุดไปนะคะอ่าแต่ว่าเจ้านี้เนี่ยแนวทางเลขเด่นบนสองนั้นเข้างวดที่แล้วนะคะอ่าสำหรับแนวทางบนยังไม่ได้มา ถ้านำมาอย่างไรเนี่ยก็จะลงให้เพิ่มเติมนะอาจารย์เต๋านะคะ เอาแนวทางล่างไปก่อนนะอ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของเลือดสนั่นเมืองซึ่งเป็นแนวทางล่างสองหางคือ สี่เก้า กับ ห้าศูนย์ ใครชอบก็จัดไปนะคะอ่าต่อไปค่ะก็จะเป็นทางเลขดับเริ่มที่เลขดับแอระเด่นมีค่ะมีสองฉบับฉบับแรกก็จะเป็นดับบนเมื่อที่แล้วให้ดับบนอยู่ที่เลขสี่ผ่านไหมผ่านนะคะเพราะออกอะไรออก สอง สอง หนึ่งไม่มีเลขสี่เนาะอ่าสำหรับในงวดนี้นะคะก็ให้ดับบนอยู่ที่เลขเจ็ดนะอ่าลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านหรือเปล่าอีกหรือเปล่าเนาะ ต่อมาฉบับที่สองนะคะก็จะเป็นแนวทางเลขดับล่างนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นให้มาคือศูนย์กับสี่ผ่านไหมผ่านนะคะเพราะออกอะไรออกสามแปดนั่นเองนะคะไม่มีศูนย์กับสี่นะอ่ะในงวดนี้ให้มาให้ดับล่างที่สี่กับหกนะคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกไหมนะคะอ่าแล้วก็ปิดท้ายเลยนะคะที่แนวทางเลขดับอาจารย์เก้าหมวกขาวซึ่งได้มาสองฉบับฉบับแรกก็จะเป็นดับ คู่บนตรงสิบชุดนะคะงวดที่แล้วนั้นผ่านไว้แอดดูแป๊บหนึ่งนะคะงวดที่แล้วนั้น งวดที่แล้วนั้นผ่านนะคะอ่ะสำหรับในงวดนี้ให้มานะดับคู่บนตรงอยู่ที่ สามสี่ สี่เจ็ด ห้าศูนย์ หกสาม เจ็ดหก แปดเก้า เก้าสอง ศูนย์ห้า หนึ่งแปด แล้วก็สองหนึ่งนะอ่ะงวดนี้จะผ่านอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะแล้วก็แนวทางฉบับที่สองก็จะเป็น อ่าดับล่างตรงสิบชุดนะคะงวดที่แล้วนั้นผ่านไหมอ่ะดูแป๊บหนึ่งนะ งวดที่แล้วนั้นนะคะผ่านนะสำหรับในงวดนี้นะคะก็ให้ดับคู่ล่างตรงอยู่ที่ สี่เจ็ด ห้าหก หกห้า เจ็ดสี่ แปดสาม เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ สองเก้า แล้วก็สามแปดนะคะงวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือเปล่านะคะสำหรับเลขดับนั้นแอดจะลงไว้ที่ท้าย อี พี แต่บาง อี พี อาจจะไม่มีนะคะ แนวทางนั้นหาได้ที่หน้าปก อี พี ได้เลยนะคะแอดก็จะลงให้ตามนั้นหรือแนวทางไหนที่แอดหลงลืมไม่ได้ลงให้นะคะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะแอดก็จะลงให้ใน อี พี ต่อๆไปนะคะ ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบห้าของงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะท่านใดที่เลยชอบเนี่ยแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปและวันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ